ขโมย ขโมย
ใครโดนบล็อกนะมึงปะ
ใช่ ตอนแรกขึ้นแล้วแบบไอ้เหี้ยถ้าขึ้นขวาขึ้นขวาแม่งโดนแน่เลยแต่แบบเอ้ยตัดเอาดิวะมาโดนเลยเหี้ย
<laughs> ติ๊กมาเลยโอ้
แต่มันขึ้นท้ายขึ้นซ้ายตอนนั้นมันแบบ balance ไม่ได้แล้วไงก็เลยต้องฝืนขึ้นขวาไป โอเค พี่ปิ๊กแชมป์บ้าหรือว่าชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง ชนะสองเลยเหรอเย้แม่ อี
แต่ที่มึงยิงสามแต้มใส่หน้ากูไอ้เหี้ย
<laughs>
กูเช็คบอลปุ๊บตกปุ๊บพวกซัดเลยไอ้เหี้ย
มองก่อนว่าใครพี่ปิ๊กโดนกูแน่กูหมั่นมานานแล้ว
<laughs> หักเหลี่ยมโหด สามสิบใช่ไหมจะได้ทำเบียร์ใส่ถังไป
ใช่ เย้สวย อ่า
ทำสักถังหนึ่ง สามสิบสามสิบ เดี๋ยวให้ ต้องต้องมีอะนะ chiller กดแล้วให้เย็นอ่ะ
อะไรนะ
ไม่มีตัวแบบว่านอกสถานที่ที่กดผ่านคอยแล้วออกมาเย็นอ่ะเบียร์
คืออะไรวะ
มันเขาเรียกว่าอะไรวะ
สำหรับเบียร์เหรอ
เออแบบเหมือน
อืม
มันพอกดถังอะถังในถังเบียร์มันจะไม่เย็นใช่ไหม
อืม
พอกดผ่านชุดเนี้ยมันจะออกมาเย็นเอาไว้กินนอกสถานที่อะไรเงี้ย
อ๋อ อันนั้นเก่งต้องไปนี่เลยแล้วเดี๋ยว ถ้างั้น เดี๋ยวเราแถวนั้นมันน่าจะมีที่ขายเหยื่อไอ้นี่เนาะ ไอ้เหยื่อกุ้งพวกกุ้งเป็นที่เป็นเหยื่อ
อะไรวะ มีมีเยอะมีเยอะ
เนาะมีอยู่แล้วเนาะ
มีเยอะ
แต่เขาบอกว่าเพราะว่าที่พักมันริมติดริมทะเลไง
อ๋อ
เดินไปริมทะเลชายหาดเลยเขาบอกตกทะเลได้
เออ ก็ไปซื้อตรงหาดเจ้าหลาวได้อาหารสดอ่ะ ตกปลาทะเลก็ดีแต่ว่าแดกไม่ได้ทุกตัวนะเฮียปลาทะเลอ่ะ
ไม่เป็นไรเราตกเอาสนุกตกตกแล้วปล่อยก็ได้
อ่าไม่ได้กินดิบได้หมดเหรอ
ไม่ไม่บางจริงๆอันนั้นมันมันไปตกน้ำลึกอะพี่ ใช่ป่ะ
ฮะ
พวกน้ำลึกว่าที่กินดิบอะ
ได้กินดิบได้หมายถึงว่าปลาทะเลอ่ะกินดิบได้กินกินไม่ได้ทุกตัวไม่ได้ว่ากินดิบไม่ได้ทุกตัว
ปลาอะไรกินไม่ได้ปลาตีนนี่กินได้ป่ะ
ปลาตีกินได้นะจริงอ่ะ
ซักเกอร์แม่งยังเอามากินกันเลยอ่ะ
ที่นี่ไทยแลนด์แดกหมดอะเอลงเอเลี่ยนสปงขี้
มันจะมีมันจะมีปลาหัวสิงโตอ่ะแดกไม่ได้นะ
อ๋ออันนั้นมันเป็นพิษไงที่มันเป็นเหมือนปลาหินอะไรป่ะ
เออนั่นแหละอ่ะอันนั้นแดก
ปลาหมอที่ว่าแบบเจ๋งๆแล้วอ่ะโดนแดกไม่เหลือ
ปลาหัวสิงโตเราไม่น่าตกแถวนั้นได้ป่ะ
มันอยู่ตามโขดหิน
อ๋ออยู่ตามโขดหิน เดี๋ยวกูตกหอยอุนิขึ้นมาด้วยไอ้เหี้ย
ตามชายฝั่งอ่ะ เพราะว่าถ้าได้ปุ๊บมึงต้องตัดตัดเบ็ดเลยนะ
เจ๋งแข่งแย่
อ๋อเหรอ
เออ
เขามาเนี่ยแข่ง
เสาร์อาทิตย์เหรอพี่
สามวาเนี่ย
ไม่ได้ไปพาแฟนกลับบ้านปีใหม่ไม่ได้พาเขากลับ เดี๋ยวโดนตัดจากกองมรดกอีก พากลับไปไหว้พ่อแม่ แล้วพี่ปุ้ยอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย เล็งหน้าก่อนปึ้งปึ้ง แม่นแม่น
สบายใจ
ถ้าเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดยิงลงไปแล้วเมื่อกี้เยส ถ้าเป็นหกเก้าก็แจ๊ะ
ไม่ไม่ชอบพี่ตินเลยว่ะแม่งเปลี่ยนเสื้อ
อะไรนะ
ไม่ชอบพี่ตินเลยแม่งเปลี่ยนเสื้อ
<laughs>
ไม่ชอบ
ลุยได้ลุยเลย
พี่ชุดนี้พี่วิ่งไม่ได้แน่ โอ้โหแซวเลยพี่ยิงไม่ลงเลยพี่
เดี๋ยวผมเตะตัดขาเลยตัวเนี้ย
ผมยิงทิ้งไม่ตั้งหลายลูก
เออาแบบมาลูกเลฟิสิกส์อย่างเดียวเลย
ไกลไว้ก่อนเผื่อฟุก
พี่ปิ๊กไม่ได้เห็นแน่เลยไอ้ภาพสดวันพฤหัสที่ผ่านมาอ๋อดีป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> มันมีอันนึงที่แบบลงไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ยแบงค์ตัดมาให้บอกผมก็ด่าไอ้เหี้ยมันออกสื่อได้ไหนรูปเนี้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวส่งให้ดู
รูปพี่ปะ จริงว่าออกสื่อไม่ได้ด้วยเหรอ โอเคพัฒนาทีมไอ้ปะ
ผู้ซีแกงผู้ซีแกง
พี่ต่อชวนไปเล่นบาสที่ไหนไม่เคยไปเลยอ่ะ
เออผมก็ไม่ไปครั้งที่แล้วชวนผมเล่นบาต้า ไม่ไหววันศุกร์แม่งไม่ค่อยว่าง
สัญญากับตัวเองว่าจะไปแล้วเป็นไงก็ไม่ไป แต่พี่ต่อมาเล่นแถวนี้ได้นะ
ที่ระวัง
โอ้ย สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า เป็นสาวนั้นแหละพี่ปิ๊กเลยเฮ้ย
อืมใช่
เบียร์หนึ่งถังพอไหมพอแล้ว
พอ
ไม่เก่งเก่งเอาของเก่งไปเลย ไปของบอลเดี๋ยวบอลกินเหล้า
เดี๋ยวเบียร์เบียร์ไป ได้เดี๋ยวเอาไปเผื่อพี่ปิ๊ก
อ่า
ของของพี่อ่ะของพี่ชักว่าว
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
เหล้าเบียร์กินได้หมดขอให้มีกิน
เล่นคำ
ขอให้มีกิน
แบบพี่เสกบอก
<laughs>
อยู่ยังไงก็อยู่ได้อยู่ง่ายอยู่สบายมีอะไรกินไหมกินไปเถอะแต่อย่าไปอยู่ข้างคนหลายใจก็พอ <laughs>
เอออะไรวะ เออ
ห้านาที
จับโยจับโยนาทีเดียว อ๋อโอเค
มาแล้ว ปกติพี่ปากก้าเล่นดีไม่ใช่เหรอ
ใคร
พี่ปากก้า
ไม่รู้อ่ะ
สวยจ้ะ
เหมือนแบบไปกระตุ้นโควิด
เกเรเกเร
แผลโควิดเก่าแม่ง
โอ้พี่ผมเพิ่งหายโควิด แย่เลยเหมือนกัน
เมื่อวานนี้แข่งไปแข่งเมื่อวาน fast break อยู่ห้าหกลูกหน้ามืดเลยเหี้ยหายใจไม่ทันเลย แบบ เปลี่ยนตัวให้นะล็อกให้ ไม่เคยเป็นไงตอนหายโควิด
พี่ปิ๊กก็เป็นพี่เวลา
รอบนี้เป็น
เวลาเหนื่อยๆเขาเปลี่ยนเมีย
ปิ๊กมันเป็นโรคต่อประสาท
<laughs> เป็นโรคอะไรนะ โรคกระเซ้า
อย่างเดียว
<laughs>
ตอนนั้นผมก็เป็นโควิดแล้วผมก็มาเล่นบาส
เสียงเสียงนี่ดูดไปหมดแล้วนะนะ
ดูดไปหมดแล้ว
<laughs> คุยอะไรกันนี่เสียงนี่ดูดหมดแล้วนะ
วันนั้นพี่ปิ๊กก็ดูด
เออโดนผีเอ้ยใช่ใช่
ดูด
<laughs> บอลไม่ตัดต่อนะลงเสียงครบนะ
ไม่มีไม่มี
แล้วเขามาหาดูเว้ยเขาก็บอกว่าไอ้เหี้ย ทำไมพี่ปิ๊กเป็นคนอย่างนี้ บอกกูเป็นคนอย่างนี้แหละ
คนแบบไหนคนในรูปเบนซ์รถเบนซ์หรือว่า
อุ้ย
เออได้ได้ได้แล้วก็ดีแล้วก็ดี
เฮ้ยเหี้ยวันเนี้ย หัวหน้าไอ้ บอสที่ทำงานอ่ะพอมันขึ้นมาดูหน้าเสร็จใช่ป่ะมันก็มานั่งเก้าอี้เสร็จใช่ป่ะ แล้วมันก็ทำอย่างนี้ แล้วหยิบพอร์ตออกมา อ๋อนี่เหรอ ปวดเย็ดแม่ ชิวเกิน
เชี่ยอยากทำท่านี้ได้ป่ะ
ไม่พี่ต้องหันหัน
<laughs> ไม่ได้ดิของแท้มันโด่งแต่สามแต้มแล้ว
ไม่ใช่
จะมา
เฮ้ย ติดห่วงไหม
อ๋อส่งถึงส่งถึงอยู่
ซัดเลย
ดีแล้วทำงานใกล้บ้านจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์กินเหล้า
เฮ้ยใจเย็น
เลิกกี่โมงวะบอล
เริ่มสายไอ้แปดโมงครึ่งเลิกงานห้าโมงครึ่ง
ของแท้
ก็ไปเล่นบาสได้หมดแหละทั้งนั้น
ไม่แต่ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดมันวันไหนมีขึ้นของก็ต้องช่วยอะไรหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ไม่มี
อ๋อ
โอ้โหพี่แจ็คว่าว่ะ
ปัญหา
ค่อยว่ากัน
สิบปีสิบปี เก้าแปดเจ็ด
แล้วแล้วไงต่อ
ต่อเวลานอก
คนละลูก อ่า
ถอยอีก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 ออก เออเออเออโอเคให้เห็นหน้าด้วยไปตามตามหน้ามัน นะ
Fuck you bitch man.
เฮ้ยหน้าปก